สละอาทิตย์นะคะ อ่าวันนี้ มาชมสัตว์กันค่ะ นี่ มีนกยูงด้วย อยู่ที่คาคบไม้ค่ะ นี่ นั่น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 ตัวนี้ร้องเก่ง เพิ่งเกิด <laughs> อืม <laughs> น่ารักค่ะ นั่นนะ อันนี้เป็นสะพานนะคะ อ่า มีสะพาน สวยงามนะคะ นี่ มาตรงนี้ต่อค่ะ ตัวอะไรเอ่ย มีม้าแกลบค่ะอ่า เสียงดังดีค่ะ อ่า ตามมาด้วย เจ้าตัวนี้ ตัวนี้นั่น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  น่ารักค่ะ ฮัลโหล
อืมขอยี่สิบเมตรไหม เอ้ขอยี่สิบเมตรได้ปะ
ฮัลโหลนี่นี่นี่ตัวนี้สวย
นี่ แม่ไปดูกระต่ายไหม
อือฮึเดี๋ยวเดี๋ยว ดูตัวนี้ก่อนตัวนี้คู่นี้น่ารัก
ลงข้างล่างเพื่อเอาอาหารใส่ให้มันได้นะ
อือฮึ น่า
นี่มันเปียกช้ำเลย
นั่นนั่นนั่นน่ะนี่นี่นี่เขาขอเขาขอ มีหนวดด้วยนี่นี่นี่ <laughs> น่ารัก มีหนวดด้วย
แกะให้หน่อย แกะให้หน่อยเดี๋ยวเจอตัวอะไรด้วย
อืม ตัวอะไรเอ่ย
กัสมี่
เกสซี่
แม่แม่แม่มาดูเร็ว
เออ แป๊บแป๊บแป๊บ เห็นไหมมันมีหนวดด้วย มี มีห่านด้วย ไหนละ อ่า อืม อ่าต่อไปอะไรนะ
ต่อไปก็จะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวควายเผือกค่ะ มีควายเผือกด้วย มีลูกตัวน้อยด้วย นี่ ตามลายทางนะคะ นี่ตามลายทาง มีต้นไม้เยอะแยะค่ะ นี่ มีคนทักทาย เอ้ยจ้าน่ารัก นี่น่ารักจัง
จับมาเลย มันอดอาหารแม่มันอดอาหาร มันไม่ได้อดเขาทำบ้านอะไรให้
อืม โอ้เยอะเลย
ดีนี้มาก
<laughs>
มันเป็นแจ๊สซี่จริงอ่ะเลย
กัสบี้ขนสั้น
ใช่ชอบของส้ม
นี่ร้องใหญ่เลย เอาพี่มอหาให้มันเลย
ไม่ไม่ไม่ อันนี้ไม่ได้ไม่ใช่อาหารของมัน
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
yes
ใช่เหรอ ใช่ใช่ใช่
นี่น่ารักค่ะ น่ารัก อืม อืม กัสบี้ขนสั้นค่ะ หรือหนูตะเภาอืม อ่า เนี่ยมากินกันละ มากินกันละ
มันน่าจะอดจริงอ่ะแหละ
<laughs> สวัสดีค่ะ